ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฮะนางสาวจิรพรสินธุไพรเนี่ยก็บอกว่าในเรื่องของการตรวจสอบร้านเนี่ยที่ขายของออนไลน์ของแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยสคบเนี่ยรายงานเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมเนี่ย บอกว่าตอนนี้เข้ากระบวนการสืบสวนของตำรวจแล้ว ในส่วนของสคบก็มีหน้าที่เป็นพยานในการนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยให้ตำรวจสคบ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยทองทั้งหมด 6 ตัวอย่างที่นำไปตรวจสอบที่สถาบันอัญมณีเนี่ย ตรวจแบบเอ็กซเรย์แบบเผาด้วย หลังจากสคบลงตรวจสอบร้านทองพบว่าสลากร้านทองดังกล่าวไม่ตรงไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
เมื่อมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้นะคะ ก็เลยจะต้องส่งข้อมูลทั้งหมดให้ตำรวจแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับทั้งแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ด้วย ส่วนร้านที่ขายของออนไลน์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นขายลักษณะไหนก็ตาม เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าคุณได้กระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่าและตอนนี้เองเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเชิญเลขาธิการปปง.ไปพูดคุยด้วยว่ากระบวนการทั้งหมดถ้าเกิดการฉ้อโกงแล้วมีการอายัดทรัพย์แล้วจะยังไงต่อไป เดี๋ยวจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 17 ตุลาคมนี้ค่ะ
และจากเคสนี้เนี่ยฮะจะต้องขยายผลตรวจสอบร้านค้าทองออนไลน์อื่นๆต่อไป โดยจะเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน แล้วขยายผลไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ดาราชื่อดังที่เข้ามาร่วมขายทองคำด้วย ส่วนการอายัดทรัพย์สินเนี่ยปปง.ก็จะดำเนินการเฝ้าระวังการโยกย้ายทรัพย์สิน
ถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุกของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ งานนี้ก็ถือเป็นบทเรียนของบรรดาทั้งดาราและก็อินฟลูเอนเซอร์ว่าจากนี้เวลาจะไปรับงานก็ต้องตรวจสอบดีๆด้วยนะคะ
ครับ แม้